สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวันฟ้าใสคำภูเขียว วันนี้จะมานำเสนอเรื่องศัตรูพืช ชื่อเพลี้ยไฟค่ะ เชื้อชื่อสามัญก็คือ Stenochaetus difformis ชื่อพื้นเมืองคือเพลี้ยไฟข้าวค่ะ ลักษณะเบื้องต้นเป็นแมลงขนาดเล็ก ยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร ตัวเต็มวัยมีสีดำ ตัวอ่อนมีสีครีมและเหลือง อาศัยอยู่ตามซอกใบข้าว ตัวเต็มวัยวางไข่ในเนื้อเยื่อของใบข้าว ตัวอ่อนมีสองระยะ ระยะเวลาตั้งแต่ตัวอ่อนถึงตัวเต็มวัยประมาณ สิบห้า วันค่ะ ความเป็นศัตรูต่อพืช คือกัดกินใบข้าวและดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบข้าว ซึ่งทำให้ต้น ซึ่งทำให้ต้นข้าวสังเคราะห์แสงได้น้อยลง และมีพื้นที่สะสมอาหารน้อยลง จะจนทำให้ต้นข้าวแห้งตายในที่สุด เหตุผลที่ชอบเพราะเพลี้ยไฟตอนที่เป็นตัวอ่อนมีสีเหลืองดูแปลกตาและสวยงามค่ะ อนุญาตให้เผยแพร่คลิป
สะอาดพืชค่ะ ความเป็นศัตรูของพืชคือ ความเป็นศัตรูของมดคือกัดกินใบพืช เหตุผลที่ชอบมดก็คือ ถึงแม้มดจะตัวเล็กแต่มันมีการป้องกันตัวที่ดีค่ะ อนุญาตให้เผยแพร่ค่ะดิฉัน
เพื่อนอนุญาตให้เผยแพร่ปรบมือชื่นชมเพื่อนหน่อย ทีนี้ครูจะต่อเติมให้หนูนิดนึงนะลูกนะ มดมันมันจะเยี่ยวออกมาใช่ไหมลูก เยี่ยวของมันพอมันเยี่ยวมันจะเป็นเหนียวเหนียวเพี้ยจะไปอยู่ นั่นแหละตัวหนึ่งที่มดมันเป็นศัตรูพืชนะคะ คือเพี้ยไปเกาะไปกินน้ำหวานจากเยี่ยวมด ก็จะทำให้พืชผลของเราเสียหาย ขอบคุณมากค่ะ
อนุญาตให้เผยแพร่นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิกาชัยมาสุขค่ะ วันนี้จะมานำเสนอมิตรพืชค่ะ มวลเพชฌฆาตค่ะ ชื่อไทย มวลเพชฌฆาต ชื่อสามัญ Assassin Bug ลักษณะเบื้องต้นนะคะ ระยะไข่มีลักษณะเป็นแท่งยาวรีสีเหลือง ระยะไว้ใบที่หนึ่ง เป็นตัวอ่อนฟักใหม่ๆ มีรูปร่างคล้ายมดแดง ตัวสีส้ม เคลื่อนไหวช้าและกินแค่น้ำเท่านั้นค่ะ วัยที่สอง มีขนาดลำตัวใหญ่กว่าวัยที่หนึ่ง เคลื่อนไหวเร็วขึ้น และเริ่มกินเหยื่อที่เป็นตัวอ่อนนิ่มค่ะ วัยที่สาม มีขนาดตัวใหญ่ขึ้น เคลื่อนไหวเร็วขึ้น มีการกระจายตัวและกินเหยื่อได้มากขึ้น วัยที่สี่ มีขนาดลำตัวใหญ่ขึ้น เริ่มมีขอบของส่วนท้องด้านข้างยื่นขยายออกมามากขึ้นเหนือปีกเล็กน้อยค่ะ วัยที่ห้าตัวใหญ่ขึ้นเคลื่อนไหวรวดเร็วมาก ขอบส่วนท้องด้านข้างยื่นขยายออกมาเหนือปีก สามารถกินเหยื่อได้มากกว่าวัยอื่น เหตุผลความเป็นมิตรต่อพืชนะคะ มวนเพชฌฆาตทำลายศัตรูพืชได้หลายชนิด โดยจะดูดกินของเหลวจากเหยื่อโดยการปล่อยน้ำพิษออกจากปากทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตตายอย่างรวดเร็วภายใน หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ จากนั้นมวนเพชฌฆาตจะดูดกินของเหลวจากเหยื่อ และปล่อยแห้งตายทิ้งไว้ เหลือแต่ผนังลำตัวที่ห่อหุ้มค่ะ เหตุผลที่ชอบ เพราะน่าสนใจทั้งชื่อและวิธีล่าเหยื่อที่ทำให้เป็นอัมพาตก่อนที่จะกินของเหลวในตัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเมื่อกี้มันต่อเนื่องเลยนะลูก เมื่อกี้มดใช่ไหมครูบอกว่ามดเยี่ยวออกมา แล้วพวกเพี้ยก็มา อ่าเลียมาดูดกินเยี่ยวของมด ไอ้ตัวมวลเนี่ยมันเป็นการนำเสนอต่อเนื่องเลย พอพวกนั้นมาปุ๊บมวลก็ไปอะไรต่อลูกไปกินพวกเพี้ยต่อใช่ไหมคะ นี่คือวงจรของธรรมชาติระบบนิเวศนะคะ ที่เขาเป็นตัวห้ามตัวห้ามตัวทำลายตัวกินอย่าพูดผิดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ